สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับปีไอครับผมวันนี้กลับมาปะกันแหมหนึ่งแรงเนาะปีไอเนาะ <laughs> บรรยากาศที่ กำลังรุ่นว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับช่วงนี้ก็แรงขนาดปีไอครับผม วันนี้เรา มาล้างสามเมนูกบเด้อเป็นกบเมืองนะครับ แต่คืน โจกดีอย่างก็ฝนฝนตกเนาะตั้งดอยหลวงบ้านเราเพื่อฝนตกนะครับ ก็เลยพอร้องก็ไปซองกบก็ได้มานะครับ เนี่ยกบเมืองเขา สังเกตดูนะครับถ้าเป็นกบเลี้ยงเนี่ยตัวมันจะเพ่ๆเนาะพี่ไอ้เนาะที่เป็นขายในกาดของโถงหรือว่าอย่างเนาะนะครับ
ได้เล็กไหน
วันนี้เขาได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวถ้าแม่เขาเอาน้ำอีเรียงเนาะ
ห้าตัวน่ะ ปลองได้มาสิบสองตัวนะครับ <laughs> เออ
เอาออก
ก็เลยว่าเออวันนี้
ถ้าสารภาพบ้าน
คือปีเอลปีปีไอได้มาพออย่างก็
เอาออก เอาออกมาบอก
แกงอ่อมกบหรือว่าแกงกบเขานะครับสูตรเข้มข้นเด้อวันนี้นะ นะครับ ครับพี่ไอ้วันนี้เขาจัดเต็มเด้อเดี๋ยวเราแล้วก็เขาจะ มาดูส่วนผสมกันนะครับผมมีอย่างปลาล่ำพอง <laughs> มีอย่างปลาล่ำพองนะครับ เออแต่งคนลงมาหน่อยแล้วนะครับ ส่วนผสมนี่สำคัญสุดนะครับ
ที่ผมต้องตาย
หลักๆนะครับเครื่องเทศที่คาดมาได้นะครับ บ้านเฮาเนี่ยสองห้าบาทพี่ไอ้ครับผมแล้วก็ผมจะเพิ่มในส่วนของนี่ก็ บักแคนใส่บักแคนลงไปนะครับ เนี่ย มันจะหอมมากเลยนะครับ ตังเพศก็จะเป็น หอมขาวหอมแดงนะครับรากผักชีเนาะจะไข่ กะปิใจเปลี่ยนกะปิแกงนะครับแล้วก็ นี่ พริกแห้งเขาแล้วอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ผมแนะนำอย่างนะครับคือ พริกแห้งที่เป็น ที่เปิ้นเป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับมันจะทำให้น้ำเขาแดงเนาะ ครับมันแตกต่างกับ เอเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีเม็ดน้อยนะครับ ถ้าจะเอียดละเปิ้นเพชรแต่น้ำบ่ค่อยแดงเนาะอันนี้เปิ้นเปิ้นบ่ค่อยเผ็ด แต่น้ำแดงน่ากินมากเลยนะครับเขาก็เอาผสมผสานกันอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะนะครับ อันนี้เป็นขิงแลนนะครับปีไอครับผม ไอ้ขิงแลนบ้านเฮาเนี่ยครับตั้งเหนือบ้านเฮาเนี่ยแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวเราไปลอยในน้ำเดือดนะครับ <laughs> ใบจะไข่นั่นนะมันจะอย่างนั้นเนาะนะครับ ตั้งเพศล้อเป็นอย่างนี่ ตั้งเพศก็เป็น ผักชีไปเรื่อยนะครับ ใบบักกูดแล้วก็ ผักป้อมไม้หอมบ้านเฮาเนี่ยนะครับ ผงปรุงรสเปิ้ลโอมามิแล้วก็รสดีเอาไฟประคองเห็นหน่อยเด้อพี่ไอ้นะครับ <laughs> มันจังถึงจะเน็ตหน่อยเฮ้ยมันเดี๋ยวเฮา สมมติเฮาเอานี่ไป ใส่เหี่ยกำเลยนะมันมันกลมกล่อมแต่เด้อ <laughs> อันนี้เกลือนะครับอ่าโอเค ครับต่อไปเขาก็เอา เนี่ยพระเอกของเขาเนี่ยนะครับโอ้ถ้ามาใจ หน้าฝนตึ้งมาได้กินเปิ้นแต่นะครับเขาก็อยู่กินกันตามวิถีเนาะนะครับเขาเผาเรียบร้อยเด้ออันนี้ปลองเผามาเฮือแล้วนะครับเผาแล้วก็เอาเปิ้นห้องว่า ใส่ ในต้องบ่ออกแล้วนะครับใส่ขี้ใส่อย่างบ่ออกแล้วนะครับอืม ตัวน้อยมากเลยนะครับเนี่ย นี่ โอ้สุดยอดครับพี่ไอ้ เฮามาต้องไปกก หึ่งเปิดน้อยแล้วไปเด้อครับเด้อ นี่ของล้ำอยู่ตีนี่วะมีตึงไข่ตึงอย่างบ่เอาไปร้องว่านะครับ นี่ หืมเงาพาอีเลยก็ได้ครับพี่ไอ้ อ้าว สุดยอดได้กบเมืองบ้านเฮานะครับพี่ไอ้ตัวน้อยเดียวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามใจชอบนะครับ <laughs> เราจะกกจะได้ก็ได้นะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ อ้าวก็มีเขาจะตำน้ำพริกกันนะครับพี่ไอ้นะครับ <laughs> ดูกันไปเนาะถือว่าไม่เอาครับพอวิธีนะครับเนาะ <laughs> ผมจะใส่เกลือไปก่อนนะครับ ต้องใส่นักเตือนนะครับเขาเติมก็ลุ้นได้เกลือมันนี่นะ <laughs> ถ้าอะไรก็ ถ้ามันล่ำไปแล้วขืนยากนะครับ เอาไปเลยชุบเครื่องเทศเขานะครับ โขลกเลยนะครับ นี่นะครับ จะห้างก็ตามด้วยตึงจะไข่ตึงหลากเขาชี้นะครับจริงๆแล้วไผ่ถนัดจะได้ก่อนกะต่ำก็ได้นะครับพอดีผม เป็นเครื่องเทศนี่มันจะต่ำยากเนาะนะพี่ไอ้เนาะผมก็เลยแบบ <laughs> ต่ำก่อนเปิ่นจะได้ละเอียดเร็วนะครับ แต่ก็เป็นอย่างเนาะ พี่ไอ้ <laughs> หมูด้วยกันอีหรอ <laughs> ครับใส่ไปเลยครับใส่ส้มสมฮ้อนละอืมเนาะ <laughs> อ้าวพี่ไอ้ครับจากนั้น <laughs> ผมจะไปรอชาติแล้วเนาะอุ้ย หมูด้วยกันหุ้งกับมดนะครับ ใส่เลยครับหอมแดงหอมขาว พริกพึกอืมขิงแดงนะครับลงไปโขลกตัวเลย อ้าวน้ำพริกเขาก็ประมาณนี้นะครับ โขลกให้ละเอียดครับพี่ไอ้เครื่องแกงเขานะนะครับ มันจะล้ำขนาดเด้อ <laughs> นี่นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับโขลกละเอียดเลยครับผม ครับพี่ไอ้แล้วเราตั้งน้ำมันนะครับโดยเราไม่ต้องใช้เยอะแต่นะครับเพราะมันจะมีมันกบออกมาตัวเนาะนะครับ ใส่พริกเผาโขลกลงไปเลย ส่วนนี้ก็เลี่ยงเลี่ยงไฟนะครับพี่ไอ้ครับผม เพราะว่าอย่างเหรอ มัน โอ้โหครับจานไม่ได้เด้อ หลังจากเขาคั่วพริกนะครับแล้วเขาใส่นี่ไปเลยรวมแล้วพี่ไอ้ผม กบเมืองเขา ลงไปคั่วเลย ช่วงนี้เขาก็ใจไฟพอดีพอดีนะครับเด้อ ไฟแห้งลงไปเขาก็เยาะ ตะกี้ผมเติมน้ำล้างโคกไว้แล้วนะครับ เขาก็เอาเยาะไปใส่ให้เปื้อนหน่อย อืมคั่วไป ถ้าจับไม่แน่ เขาจะคั่วไปสักพักหนึ่งนะครับคั่วจนเขาคิดว่าแบบ วิธีนี้จะประมาณว่าสังเกตดูนะครับสมมติว่าอันนี้เป็นสีแดงๆเนาะเขาจะคั่วให้เป็นสุก สุกสักหน่อยนะครับเราก็จะเติมน้ำล้างโคกแล้วก็เติมน้ำเพื่อจะแกงอ่อมต่อไปนะครับ แต่มันหอมมากครับพี่ไอ้ครับผม ขอบคุณนะครับพี่ไอ้ที่มาเข้ามาพอมาก้อยกันนะครับที่ว่าบ่ลืมกันเนาะ น้องบ่าวขอขอบคุณหลายๆนะครับช่วงนี้ก็ มีกับคนทำ YouTube กันเนาะนะครับเขาก็บ่ได้คลิปมานำเสนอแต่ก็ได้เสียงต้อนรับจากพี่ไอ้อยู่นะครับ ก็ม่วนใจกันอยู่นะครับทำกันไปเยอะแยะพี่ไอ้เลยนะครับ มันแห้งลงไปก็เหยาะไป โอเคนะครับถ้าเรารู้สึกว่า ครัวสุกแล้วก็จริงๆอ่ะกบเขาถึงสุกแล้วครับน้องพี่ไอ้เพราะว่าเขา ย่างมาก่อนแล้วนะครับ โอเคเขาหนึ่งสองสามเขาจะหนึ่งสองสามอ่ะเราใส่น้ำล้างโคกลงไปเลยนะครับ กำนี้ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการอ่อมนะครับ เปิ้ลว่าแกงอ่อมเด้อครับพี่ไอ้ครับผมแกงอ่อมคือแบบเขาอ่อมเมินหน่อยประมาณสักชั่วโมงสมอนะครับมันจะแบบ รสชาติของทุกสิ่งทุกอย่างมันจะออกมาหมดเลยนะครับบอกถึงกบถึง อย่างนั้นมันจะออกมาพร้อมกับหมดเลยนะครับอ้าวกับนี่น้องก็จะใส่ เติมน้ำลงไปเลยนะครับเพื่อเขาจะออมนะครับ รับรองเด็ดแน่สูตรนี้นะครับ ถ้าใครชอบน้ำเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับอ่ะช่วงนี้เขาก็ออมไปก่อน วิธีจะออมประมาณสักสี่สิบนาทีนะครับ มันจะเหมาะมากเลยนะครับ อันเปิดว่าออมอย่างเนาะ <laughs> โอเคนะครับแล้วเราก็ดูสมมุติว่าเราออมไปหน้ามันแห้งเราก็สามารถเติมได้ด้วยครับเด้อพี่ไอ้ครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปกันตั้มนะครับเห็นสักสี่สิบนาทีเนาะนะครับ ครับหลังจากนั้นอ้วน เราออมไปประมาณสักสี่สิบนาทีแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ปรุงรสนะว่าอะไร ปรุงรส
ต่อไปเราก็ใส่ผงชูรส
เด็ดอยู่เด้อพี่ไอ้ มันหอมมากครับ
หลังจากเราใส่ผงชูรสแล้วเนาะเจ้าเนาะเราก็จะปิดแก๊สแล้วเราจะใส่ผัก ในนี้ก็จะมีผักชีไปเรื่อยผักป้อมนะเจ้าเนาะแล้วก็ใบมะกรูดเจ้า นะปิดแก๊สเลย
โอ้แต่มันหอมมากครับพี่ แกงอ่อมสูตรนี้นะครับ ก็นี่เราปรุงรสตามใจชอบเนาะมันมันจะจางไข่เค็มนะ เอ้านี่มาดามแป้งชิมมันนะ
เป่ากันเด้อมันฮ้อนล้ำไปเจ้า
เออมันได้นะ ผ่านเนาะโอ้โห
จับแล้วเจ้าเกลือเขาก็บ่ต้องใส่ละพอดีเลย
ครับ นี่ครับพี่ไอ้นะครับ ถ้ามันจางเนี่ยเขาก็ใส่ไปเด้อครับเด้อเขาก็ สไตล์วิธีนะครับเขาก็ น้ำพริกนี่มันดึงแน่นเด้อ <laughs> นี่โฆษณาขนาด นะครับ ครับวันนี้น้องขอฝากสำหรับเมนู แกงอ่อมกบเฮานะครับวันนี้หากมีอย่างผิดพลาดประการไหนน้องขอสุมาอภัยนะครับ จะกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ ฟังรับค้างกันเตือนนะครับพี่ไอ้ครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้น้องเบาแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณก่อนสวัสดีครับ